นั่งเที่ยงเที่ยงจังซี่ละ ทั้งหลังมันเป็นหยังบุญน่ะ เจียมหรือผู้ใดมันทั้งหลังมัน นั่งเที่ยงเที่ยงแน่พุ่นน่ะ กายตรงใจก็ตรง ฝึกไว้ กายตรงดีใจก็ตรงดี ให้มันตรงไปทางดีอย่าให้มันตรงไปทางบ่ดี จิตใจก็ให้มันตรงไปทางหม่องมันดี แนวใดมันดี ศีลเป็นเบื้องต้น ธรรมเป็นเบื้อง รอง มีศีลซะก่อนจึงมีธรรม เพราะมันเห็นง่ายมันสัมผัสง่าย ศีลมันตายตัวมันบอกข้อห้ามไปตายตัว ธรรมเป็นข้อปฏิบัติ มันหลายกับคอยปรับปรุงขึ้นไปคอยขยับขึ้นไป เฮาปฏิบัติธรรม มันก็เลยหลายเรื่องหลายแนวเว้าหลายแนวว่า ปฏิบัติก็คือประพฤติตนปฏิบัติตน สร้างตนตั้งตนแม่นเบิด ตั้งท่านั่งนี่ก็แม่นนะเนี่ยปฏิบัติธรรมคือกันละ ตั้งท่า ตั้งตัวตั้งใจ แนวไหนมันดี งวกพุ่นงวกพี่เนี่ยมันบ่ดีก็นั่งลงดีๆ หลับตาดีๆบ่มีว่างวกดีๆบ่ว่าดอก เบิดดีๆงวกหน้างวกหลังดีๆบ่มีมีแต่ว่านั่งดีๆตั้งท่าตั้งทางดีๆ รู้จักงวกบ่งวก งวกเป็นกิริยาชนิดหนึ่ง ที่พ้อแต่ภาษาอีสานดอกทางอื่นบ่พ้อดอก ซิดหน้าแบบบ่สำรวมเอิ้นว่างวก งวกปุ่นงวกพี่ งวกหน้างวกหลังหยอกกัน บ่ดีตั้งท่าตั้งทางดีๆคือจิตใจก็คือกันนั่นล่ะอย่าให้มันวอกแวกแนวนั้นแนวนี้ ตั้งท่าตั้งทางใส่ต่อการเรียนการศึกษาเฮานี่ละ แนวใดมัน เป็นความรู้เป็นความเรียนแสวงหา เสาะหาสอกหา เพิ่มเติมแนวใดบ่ฮู้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิฮู้ขึ้นอีก เติมขึ้นไปอีก ใต้ตะเกียงเติมเดือนหงายลงไปอีก ไปสอกมาแต่บ่ใดได้อีกความรู้หามาอีก ในหนังสือในห้องสมุด ในอินเทอร์เน็ตกับครูกับผู้รู้แม่นเบิดแหล่งความรู้ นี่ก็คือการตั้งใจใส่ความรู้เฮา บ่วอกแวกบ่หาแนวเล่นแนวหัว ไปหาอัน ซอกหาตั้งแต่ดวงคุณวันนี้ อิหยังหั่นบ่ท่าเด้อินเทอร์เน็ตเปิดเข้าไป เบิ่งแต่ดวงเบิ่งตั้งแต่อันโชคชะตาราศีอยู่หั่น คันว่าแม่นแนวอันความรู้ปานใด พากันตั้งท่าตั้งทางใส่ แนวใดมันดีมันสิเพิ่มพูนความรู้เจ้าของนั่นล่ะ มันเฮ็ดได้หลายอย่างเอามาใช้ได้หลายอย่างก็ใช้ลงไป เอาเตรียมตัวเข้าห้องซะมื้อนี้